สวัสดีสมาชิกครับชนชมรถครอบครัวน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับสภาพสวยมากๆครับไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับคันนี้เป็นเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวชุดแต่งโรงงานเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ดูแลสูญครับใครที่สนใจนะครับมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับกับ To y ยต A a v เว z ซนะครับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งรถอเนกประสงค์ไม่ใหญ่ไม่โตเน้นใช้งานขนาดกระทัดรัดนะครับเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปได้ทั้งบ้านนะครับชุดแต่งโรงงานรถพร้อมใช้มากๆนะครับไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับสภาพโดยรวมสวยครับ เป็นตัวท็อปนะครับเบาะหนังแล้วก็มันตีฟังก์ชันนะครับสำหรับพวงมาลัยกระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับดูแลสภาพมาดีสุดๆนะครับเข้าศูนย์ดูแลศูนย์นะครับใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ29,000บาทนะครับผ่อน4 00 0กลางๆนะครับผ่อนได้6ปีเครดิตดีออกรถ0บาทนะครับเน้นใช้งานเน้นอํานวยความสะดวกเดินทางทั้งครอบครัวไปได้ครับสายค้าขายท่องเที่ยวปิกนิกจัดให้ได้ครับคันนี้ t o โยต้าอเวนซนะครับโดยรวมใช้ง่ายดูแลสบายอะไรเยอะนะครับคันนี้สีสวยสภาพงามมากๆนะครับใครกาลังหาอยู่นะครับรีบพิจรารณาโทรสอบถามจับจองก็ได้ทันทีครับบริการจัดส่งทั่วไทยรับประกันได้รถทุกบ้านนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยครับเครดิตดีออกรถศูนย์บาทได้เลยครับรถสวยรถเดิมรถคัดเช็คเรียบร้อยสีสวยเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่องล่างไม่ดังนะครับมาชมมาเช็คตัวรถทดลองขับรถอยู่ที่มินบุรีครับอยู่ที่มินบุรีผ่อนสี่พกลางๆผ่อนได้6ปีพรงอมอะไรมันตีฟังก์ชั่นเบาะหนังสวยซันล็อกแอร์แบก ABS นะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับ ได้รถสวยๆสภาพสมบูรณ์เอาไปใช้งานนะครับไม้แท้นะครับ2องแสนเกิโลเมตรนะครับดูแลศูนย์เช็คศูนย์ครับใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับทดลองขับนะครับอยู่มินบุรีมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับเน้นหาเอาไปใช้งานนะครับอำนวยความสะดวกเดินทางหคน6คนเดินทางได้สบายๆนะครับน้องๆหนูๆนั่งด้านหลังก็ได้นะครับถึงจะบอกเป็นเจดีนั่งนะครับแต่ก็ไม่ใช่รถใหญ่นะครับเป็นรถขนาดกลางนะครับเน้นใช้งานนะครับเป็นเครื่องพันห้านะครับเติมน้ํามันไม่แรงสบายๆครับ ประหยัดด้วยครับเน้นเลยนะครับว่าใช้งานนะครับอำนวยความสะดวกนะครับ4ี่คน5คน6คน7คนเดินทางได้ครับใครที่สนใจนะครับเอาไปใช้งานนะครับรถสวยคัดเช็คเรียบร้อยคันนี้เป็นตัวท็อปปี2013นะครับภายในกางามภายนอกก็งามภายในก็แจ่มนะครับที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจกับงบประมาณและความชอบนะครับเราคัดรถสวยเช็ครถสวยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับสภาพภายในกริบๆเลยนะครับดูแลดีคันนี้เป็น2มือจากป้ายแดงนะครับเป็นไม้แท้นะครับ 2 9 0 0 0กิโลเมตรนะครับรถโดยรวมดีสวยนะครับสภาพดีๆแบบนี้นะครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับหายไปนานนะครับสำหรับรุ่นนี้วันนี้ได้ตัวสวยๆแจ่มๆมาฝากเลยครับก็รองพิจารณาโทรสอบถามนะครับบันไกลบันไกลไม่สะดวกเดินทางก็จัดส่งให้ได้ครับอยู่บ้านไกลก็จองจัดไฟแนนซ์ไปครับใครจะสดจะผ่อนก็ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมนะครับส่วนการคัดรถผมก็เช็คมาแล้วนะครับที่เหลือสมาชิกพิจารณาอัดสินใจนะครับรถสวยรถเดิมสภาพงามมากๆครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับกับรถครอบครัวรถอเนกประสงค์เป็นรถเจ็ดที่นั่งครับน้องๆหนูๆนั่งได้สบายเลยครับแถวหลังเป็นแอร์สองตอนนะครับเย็นทั่วถึงนะครับแอร์สองตอนพอรถไม่ใหญ่มากนะครับลองชมเช็คพิจารณาตรวจสอบได้เลยครับกับโตโยต้าเวนซ่าปี2013นะครับ29,000าบาทนะครับผ่อน4,000กลางๆนะครับผ่อนได้6ปีรถสวยคัดเช็คมาแล้วนะครับสมาชิกโทรสอบถามได้